ของอยู่ที่ไหน Inside Thailand ครับ จะรีบไปถึงไหน ลิ้นมันพันคันพันกันไปหมดน้ำหมาแก่ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมยังจำเณรคำได้หรือไม่ครับ อ้อประทานโทษ เปลี่ยนคำพูดยังจำสมีคำได้หรือไม่ครับ
ค่ะ หายไปสองปีแล้วนะ
หนีคดีไปอยู่อเมริกา
ใช่แล้วค่ะ
นับถึงวันนี้ก็สองปี
โดยประมาณ
จำได้ไหมครับ
จำได้
สมีคำที่ที่ที่นุ่งเหลืองห่มเหลืองเอ่อถือหลุย
ถือกระเป๋าหลุย สวมแว่นดำนั่งเครื่องบิน
หิ้วหลุยสวมแว่นดำ อะไรประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เสพเมถุนประมาณนั้นนะครับ
อืม
โอ้ หนีคดีไปอยู่อเมริกานับถึงวันนี้สองปีมีความสุขยังนุ่งเหลืองห่มเหลืองยังทำตัวเสมือนเป็นพระ
ใช่แล้ว ยังมีคนเคารพนับถือนะ
ยังมีคนไปกราบไหว้ก้นกระดกปลกปลกอยู่ไม่เข้าใจยังมีคนไปกราบสมีคำเพราะเหตุนี้จึงสามารถรวบรวมปัจจัยแล้วก็ไปตั้งสำนักสงฆ์ของตัวเอง
อืม ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ วัดป่าขันติบารมีนะคะ เป็นสาขาอยู่ที่ซานดิเอซานดิเอโก แคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา
โอ้โหสุดยอดเลย
เป็นยังไงบ้างเปลี่ยนชื่อตัวเองด้วยนะ
สุดยอดเลย นะเปลี่ยนชื่อเป็น
เป็นหลวงปู่วิวิมุตติยาน วิมุตติยาน ตั้งชื่อหลวงปู่วิมุตติยานค่ะ
เอากันเข้าไปเอากันเข้าไป ด้วยความเคารพฮะเรามีคลิป ของสมีคำนะฮะในคราบใหม่ พระวิมุตติยานแห่งวัดป่าขันติขันติบารมีซานดิเอโกเนี่ยมาเปิดให้หายคิดถึงสำหรับใคร
ใน ใช่ ที่สหรัฐอเมริกา
ชมกันแล้วนะฮะชมกันแล้วนะฮะแล้วก็นะ อืม <laughs> เป็นคลิปเป็นคลิป
อ่า เป็นคลิปกำลังทำพิธีอะไร
มันเป็นคลิป
พระเณรคำหรือว่าหลวงปู่เณรคำนะครับ
บางอย่าง
หรือว่านายวีรพลสุผลที่ถูกกล่าวหาด้วย
ครับ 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 ครับครับเอาเอาพอประมาณแล้วกันนะฮะพอประมาณแล้วกันนะฮะ
อ่า เห็นภาพนะกำลังทำพิธีอะไรบางอย่าง
คืออย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ
เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน
ในคลิปเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ระหว่างทำพิธีวางศิลาฤกษ์จะก่อสร้างศาลาแห่งใหม่ของสำนักสงฆ์
นะครับตั้งอยู่บนเนินเขาสูงนะครับ ขึ้นไปก็มีความคด
ค่ะ
ซึ่ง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 เป็นงานที่ควบ
เคี้ยวพอสมควร มีเนื้อที่ประมาณ สองเอเคอร์
กับ
เป็นสำนักสงฆ์ที่เณรคำเองตั้งใจที่จะ
การทำบุญวันเกิด ของสมีคำด้วย
อืม
สมีคำเนี่ยเขาเกิดวันที่สิบแปดกันยาสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
พัฒนาให้เป็น สำนักสงฆ์ ของพุทธศาสนาแห่งใหม่
ค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะ
นะครับแต่ว่าหรือว่าเป็นนิกายใหม่อันนี้คือ
อืม ก็ทำพิธีมีบริจงบริจาคเงินเผยแพร่ทาง
การที่ได้พูดคุย
เฟซบุ๊กนะคะ
คือ
ระดมทุนค่ะกำลังระดมทุน
เณรคำเองไม่อยากให้
แต่
อยู่ค่ะ
สัมภาษณ์
สุดยอดเขาบอกว่ากำลังจะแตะมือข้ามข้ามทวีป
ผมอย่างเป็นทางการนะครับแต่ก็นั่งคุย ได้นะครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าร่วมกับพระปานขาวจากประเทศฝรั่งเศสด้วยนะคะจะตั้งสำนักสงฆ์ขึ้นมาแล้วก็เป็นนิกายใหม่
นิกายใหม่หรือสำนักสงฆ์แห่งใหม่นี้ ไม่เกี่ยวข้องกับคณะสงฆ์ในประเทศไทยแต่อย่างใดหรือไม่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยแต่อย่างใด
จะสร้างนิกายใหม่
ใช่แล้ว
นะครับ
ชื่อนิกายอะไร
คืออะไร
คาดว่าภายใน
ก็ไม่ทราบนะฮะ
ก็รอติดตามกันดูต่อแล้วกันนะ
ปีหน้าก็จะมีการ
อืม
ก็
เปิดตัว
อืม
จับมือข้ามประเทศเลย
นิกายใหม่
อืมพระปานขาวนี่เป็นใคร
ที่จะได้รับการจดทะเบียนในรูปของมูลนิธิ
เขาบอกเป็นพระอยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งก็จะเป็น
พระจริงหรือพระปลอม
อันนี้ไม่ทราบค่ะ ไปช่วยกันตรวจสอบนิดนึงนะคะ ชาวไซเบอร์ทั้งหลาย
เอากันที่จริงนะแต่ในคลิปในคลิปเสียดายคุณผู้ฟังไม่เห็นนะส่วนคุณผู้ชมได้เห็นแน่ๆในคลิปเนี่ย
กำลังทำพิธีไง
กำลังทำพิธีและจะเห็นพระใช่ไหม
ค่ะ
มีพระเนี่ยข้างๆสมีคำนะฮะก็นุ่งเหลืองห่มเหลือง
ค่ะ อืม
ดูคล้ายกับพระ
ร่วมอยู่ในพิธีใช่
ถ้าเป็นพระปลอม
อืม
นุ่งเหลืองห่มเหลืองอุปโลกตัวเองเป็นพระนั่นก็เรื่องหนึ่งแต่ผมเกรงว่าไอ้
นี่สวมแว่นดำด้วยนะ
ไอ้ที่นั่งข้างๆสมีคำเนี่ยดันทะลึ่งเป็นพระจริงๆเนี่ย
โอ้เรื่องใหญ่
มหาเถระสมาคมจะว่าอย่างไร
ถ้าเห็นรูปก็ลองช่วยกันตรวจสอบ
ชาวพุทธ จะคิดอย่างไร
อืมรับ
จะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร
ค่ะ
ถ้าพระแท้ๆไปก้มกราบปลกปลกพระพระเถื่อนอย่างสมีคำเนี่ย
หนีคดีด้วย
เออสุดยอดนะ
หนีคดีไปสองปี
แต่แต่ที่แน่ๆนะปรากฏว่าสมีคำไปอยู่ในอเมริกาอย่างมีความสุขเพราะได้รับสถานะผู้ลี้ภัยทางการเมืองมันการเมืองตรงไหน
แล้วได้รับกรีนการ์ดอีกต่างหาก
และได้รับกรีนการ์ดเป็นเป็นพลเมือง
พลเมืองของคนอเมริกันด้วย
ของคนอเมริกันด้วย
ไม่ได้ได้กันง่ายๆนะกรีนการ์ดเนี่ย
เออ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้
คิดกันต่อแล้วกัน
ก็ต้องบอกว่าสมีคำแน่มากนะ
เออ
อ่ะโอเค
วันนี้หมดเวลาแล้วก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ